สวัสดีครับ อยู่กับช่องแม่ของปูนา AW นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม super sus นะครับ ผมจะมาเป็นคนดี ผมจะมาเป็นคนดีนะ ผมจะเอาพัสดีไป ผมจะเอาพัสดีไปก็จริงแต่ผมจะเลือก ตัวอะไรก็แล้วแต่ นี่ไปเฮ้ย ลูกหมู3ตัวเหรอ ใครเปิดเสียงรถ ถามจริงอ่ะใครเปิดเสียงรถเนี่ย โอเค เอาในอำเภอแล้ว เอ้ย เอาพัสดีนี่แหละ
บ้านของฉัน
เกือบเลือกลูกเรือแล้วจะเลือกในอำเภอกับลูกเรือแต่ไม่เอา
กฎของฉัน
โอ้ <coughs> รู้แล้วใคร <laughs> ไม่ดังอ่ะกรุณาปิดไมค์ด้วยเจ รู้ตัวฆาตกรแล้วหนึ่ง ผมรู้ตัวฆาตกรแล้วหนึ่งตัว สีม่วงนะฮะ สีม่วงเป็นฆาตกรนะ ไม่ใช่ว่าจับฆาตกรได้ไปโดนจอมตะกากิน หรือไม่ก็โดนแฝงฆ่า ผมจะรอพวกมันกดปุ่มนะ ไปตรงนั้นเหรอ โอเค เจอศพพอดี ผมจะบอกพวกมันด้วย ผมจะบอกพวกมันด้วย
ชมพูสปายนะไม่ต้องไปชุบ
โอ้สีม่วงตายฮ่าฮ่า
มันเป็น
เขา
spy อ่ะ
โอ้
ไปโดนปรับคนแรก
ไอ้ขาวไม่ต้องไปชุบมันนะ
โอ้โห
ใช่ใช่
ผมโกหก
กำลังจะบอกเลยว่าสีม่วงเป็นแต่สีม่วงตาย
โอเค
เพราะว่าผมได้ยินมาสีม่วงมันเป็นฆาตกรไง
ไอ้แปลงร่างต่อหน้าเลย แปลงร่างต่อหน้า ดูดาวผมยังไม่พอเลย
คือกำลังจะบอกเลยว่าสีม่วงมันเป็นอ่ะ
กลัว ไอ้ที่ผมกลัวน่ะ
ได้ไปน้ำเออครับได้ไปน้ำ
ผมกลัวสีชมพูจะปากสีขาวอ่ะผมกลัวสีชมพูจะปากสีขาวแล้วมีคนชุบ
spy เป็น spy ครับ
ผมเลยกด เอ้าโหวตมั่วกันพัด
อ้าว
เดี๋ยวจะไปสุดท้าย
เดี๋ยว สงสัย
จะจับใครดี
หรอ ถ้าคนอื่นมั่วซั่วดูตัวเองก่อนอาจจะเป็นก็ได้อะ
โอ้ คือกำลังจะบอกสีม่วงว่าสีม่วงเป็นแต่สีม่วงตายโอ้
อ้าวใครโหวตของหนูก็ไม่ถูกใจไหม ไม่รู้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 
กี่นาทีแล้ว โอเค3 นาที 20ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้แอบอัดคลิปผม
คนดี
จะไปทำเอ้ย ไปล็อกไข่ดีไหมเนี่ยสงสัยล็อกไอ้น้ำตาลแล้วกัน อีหลีโอ้ยผมกลัวนั่นไงมันตามแล้วมันตามผมแล้ว <laughs> น้ำตาลเกือบแล้ว น้ำตาลมันจะไล่ผมน้ำตาลมันเหมือนแบบไม่จอมตะกาก็โตแฝงผมเป็นพัสดีผมจะล็อกมันมันไม่ให้ล็อกพอจะไปกดฉุกเฉินมันวิ่งหนีมันตามผมมาเลยอะ ตามผมมาเลยอะ
เอาสีส้มไป
ไอ้น้ำตาเอาน้ำตาลไป
ส้มไปครับส้มไป
น้ำตาลก็ได้น้ำตาลก็ได้
เอาส้มก่อนส้มก่อน
โอ้โห
เอาส้มก่อนเอาส้ม
สีส้มอะไร โอ้บวชน้ำตาลไปก่อน
เอาน้ำตาลไปก่อนน้ำตาลไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาส้มไป
สีส้มโกหกครับสีส้มโกหกเนี่ยเป็นทหารผ่านศึก
เออสีส้มโกหกนะสีส้มโกหกเดี๋ยวผมไปปาดเองผมไปปาดเองไม่ต้องสนใจ
คือกำลังจะล็อกสีน้ำตาลไอ้น้ำตาลวิ่งหนีพอกำลังจะกดฉุกเฉินนี่แหละมันตามผมมาเลย
เดี๋ยวผมเอาส้มเดี๋ยวผมเอาส้มนะเดี๋ยวผมเอาส้มนะเอาส้มโหวตส้มออกไป
โว้ยเกือบตาย โอ้ยเป็นตัวกลาง
ไม่เอาส้ม
สีมันเป็นจอมตะกาค่ะเกมจบแล้วเนาะ
เห็นไหม
โอ้ ชนะแล้วนี่ทุกคนพัสดียังไม่ได้ล็อกใครเลย
ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก
ลืมปิดนะ
ถ้าไม่ได้ทุกคนช่วย
โอ้ได้ฮีบ้า โอเคครับ คลิปก็มีแต่เพียงไว้แต่เท่านี้แหละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ